สวัสดีครับผม <coughs> วันนี้ก็วันเสาร์แล้วนะครับ ตอนนี้ก็บ่าย 3 โมงกว่าเนาะ วันนี้ผมมีโอกาสได้ดูแลรถคันหนึ่งครับ รถในตำนานของหลายๆคนที่ต้องมีไว้ในครอบครองนะครับ ประดับบารมีที่บ้านนะครับ คือ MAZDA แฟมิเลีย หลายๆคนมีไว้ในครอบครองนะครับ สภาพสวยเอี่ยมเช้งเลย นะครับ คันนี้ มาด้วยอาการเบาดับ เดินกระตุกนะครับ เดินไม่ค่อยเรียบเบาดับ แล้วก็สตาร์ทติดยาก แล้วบางทีก็ ดับเองเร่งเองด้วยนะครับ ตอนเครื่องร้อนเป็นปกตินะครับ แต่ตอนเครื่องเย็น ไม่ปกตินะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เมื่อกี้ประตูเปิดอยู่ <laughs> คันนี้นะครับตอนนี้ ผมเอาออกมาวิ่งข้างนอกนี่ครับออกมาวิ่ง เมื่อกี้ก็ลองวิ่งก็ปกติดีแล้วนะครับ เมื่อกี้มันวิ่งได้110นะครับเนี่ยคันนี้มันมี4เกียร์นะครับมีอยู่4เกียร์วิ่งได้110ก็แปลกใจอยู่ว่าวิ่งได้110จริงๆเหรอหรือว่าไมล์ไม่ตรงนะครับ หรือว่าวิ่งได้จริงๆอันนี้ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะครับเพราะว่าไม่ได้เปิด GPS วิ่งเนาะ ปกติรถรุ่นนี้ผมเคยเหยียบ4เกียร์4ได้ประมาณ90 100นะครับแต่คันนี้ขึ้นไป110ก็ถือว่าวิ่งเร็ววิ่งดีนะครับ คันนี้นะครับก็ล้างคาบิวนะครับถอดคาบิวก็น่าจะ 5-6 ครั้งได้นะครับ ครับผมคันนี้ก็ถอดคาบิวมาล้างก็ 5-6 ครั้งน่าจะได้นะครับถอดออกมาแก้ให้เนาะ เพราะว่าคาบิวลูกเนี้ยโดนกระทำชำเรามาเยอะนะครับ ผ่านศึกสงครามมาเยอะเหมือนกันความจริงมันต้องเปลี่ยนลูกใหม่แล้วนะครับแต่ก็พยายามจะซ่อมให้แก้ให้ นะครับแล้วก็จานจ่ายก็ ผ่านศึกสงครามมาเยอะแล้วเหมือนกันนะครับก็ถอดออกมาซ่อมให้ ยังพอใช้งานได้อีกระยะหนึ่งนะครับ จานจ่ายคันนี้มาเป็นทองขาวอยู่เนาะ คันนี้ก็ล้างคาบิวนะครับ เปลี่ยนทองขาวเปลี่ยนคอนเดนเซอร์ นะครับซ่อมจานจ่ายกรองเบนซิน ท่อน้ำยา ท่อน้ำมันเบนซินกรองเบนซินเนาะ แล้วก็มีอะไรอีกว่าปั๊ม AC นะครับ วันนี้ ผมจะมาพูดเรื่องปั๊ม AC ให้ฟังเป็นหลักเลยนะครับ ปั๊ม AC เนี่ย มันมีของแท้ มีของเทียมนะครับ มีแท้มีเทียมแต่ผมใช้ของแท้ญี่ปุ่นเกียวซันเลยนะครับที่มันติดมาจากโรงงานรถยนต์จริงๆของ Mazda รุ่นนี้เป็นเกียวซันมานะครับ มันมีของเทียมของไต้หวันเยอะนะครับยี่ห้ออะไรก็ว่ากันไปครับราคามันไม่กี่ร้อยอ่ะ ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ ระยะต้นเหมือนกันหมดทุกประการต่างที่ความทนทานนะครับ เมื่อกี้ก็ เปลี่ยนออกให้นะครับก็แรงดันไม่ถึงนะครับน้ำมันขึ้นอ่อยมากเลยก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับ เปลี่ยนให้แล้ว ตอนนี้ก็แรงดันน้ำมันก็แรงปกติดีนะครับ ก็ตอนนี้ก็ต้องให้เจ้าของไปทดลองใช้แล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็แก้ให้สุดๆแล้ว นะครับ เป็นการทดลองใช้ต่อไปนะครับ ครับผม เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับ ผมก็จะมีรูปให้ดูนะครับ ว่าของเสียที่ผมเปลี่ยนอะไรไปเปลี่ยนออกมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะถ่ายไว้ให้ดูนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะให้เจ้าของมาเอารถกลับละ ขอบคุณครับผม